สวัสดีค่ะ อยู่กับจาดีในรายการ Chef Dee Design by เลอแปงค่ะ อ้าว มาทำอะไรคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ เฟรย่า พิชชาค่ะ
น้องเฟรย่าค่ะ แล้ววันนี้น้องเฟรย่ามีขนมอะไรมาให้พี่จาดีทำอะคะ
นี่ค่ะ ขนมปังเลอแปงเคาะเปะปังค่ะ แล้ววันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันนะคะพี่จาดี
เมนูวันนี้เหรอคะ คิดออกแล้วค่ะ เราจะทำคอปเปะปังชุบไข่ทอดค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องมาดีไซน์ขนมกันก่อนค่ะ น้องเฟรย่าชอบวาดรูปไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะ
น้องเฟรย่าค่ะ มาลงมือวาดกันดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะคอปเปะปังชุบไข่ทอดค่ะ สิ่งที่ต้องมีสำหรับแต่งหน้าเค้กคือเกล็ดขนมปังค่ะ น้ำมันพืชค่ะ แป้งข้าวโพด ไข่ไก่ แอลมอนด์ น้ำผึ้งค่ะ และพลาสติก กระทะค่ะ กระชอน ที่คีบค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ คือเลอแปงคอปเปะปังค่ะ อันดับแรกเราต้องแกะขนมปังออกกันนะคะ
ขั้นตอนต่อไปค่ะ จะแบ่งขนมปังออกมาเป็น 4 ส่วนค่ะ นี่ชิ้นแบบนี้จะหั่นออกมาเป็น 4 ชิ้นเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะตอกไข่ใส่ในชาม แล้วก็นำแป้งข้าวโพดใส่ในชามค่ะนำขนมปังที่หั่นแล้วมาชุบไข่แล้วก็แป้งข้าวโพดกันค่ะ ปั๊บอย่างนี้ได้ไหม ปึ๊บ อุ๊ย นิดนึง น้องแพ้คะนั่นแหละค่ะ ตีไข่เลย เอาเหมือนแบบไข่เจียวเลยค่ะ เนียนกิ๊บเลยค่ะ เห็นแล้วพี่อยากทานไข่เจียวเลยอะ ได้แล้วล่ะ พี่ว่าได้แล้วล่ะค่ะ หลังจากที่ตีไข่เรียบร้อยแล้วค่ะ เหมือนไข่เจียวจะมาทำไข่เจียวแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็จะนำแป้งข้าวโพดอะค่ะ ใส่ในจานที่แบนๆใหญ่ขึ้นมาหน่อยไม่งั้น ถ้าสมมติว่าเป็นชามแบบนี้ค่ะ เขาจะคลุกยาก
เอาไปล้างมือหน่อย
ได้เลยค่ะ ลงไปเลย แล้วก็หลังจากที่เราเตรียมไข่กับแป้งข้าวโพดเรียบร้อยแล้วค่ะ จะนำขนมปังเนี่ยชุบไข่ เสร็จแล้วก็มาชุบแป้งข้าวโพดกันค่ะ นั่นแหละ
นี่
ใช่ ค่ะ แล้วลงนี่เลย นั่นแหละ อร่อยตรงนี้เลยค่ะ อร่อยตรงนี้ เอาให้ขาวเลยเอาขาวเลยเหมือน snowman เลย
และทำอะไรกันต่อคะพี่จาดี
ขั้นตอนต่อไปค่ะ จะนำตัวที่ชุบแล้ว1รอบมาชุบต่ออีกรอบนึงค่ะ ด้วยไข่เมื่อกี้เลย แล้วก็เกล็ดขนมปังค่ะ หลังจากนั้นจะไปห่อแรปกัน แล้วก็ให้ทั่วๆนะคะ ถ้าไม่ทั่วเดี๋ยวเกล็ดขนมปังจะไม่ติดค่ะ แล้วก็มาเกล็ดขนมปังเลย
ก็ห่อแบบตะกี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่เอาให้ทั่วเลยนะคะ ถ้าไม่ทั่วเขาจะมีไส้ตัวไส้สตรอเบอรี่กับไส้เนยอะค่ะ ถ้าไม่ทั่วเนี่ยไส้เขาจะออกมาตอนที่ทอดอะค่ะ แล้วขนมเราจะไม่สวยค่ะ ต้องเอาให้ทั่วกริบเลย ตอนนี้พี่จาดีก็ชุบเกล็ดขนมปังเสร็จเรียบร้อยค่ะ มาเป็นแบบนี้ ที่เหลือลุยเลยค่ะ
ได้ค่ะ จิ้มลงไปเลยค่ะ
นั่นเลยค่ะ ระวังไส้ข้างในเขานะคะ ถ้าหยิบแรงเดี๋ยวไส้เขาออกมาค่ะ ลงเกล็ดเลย นั่นแหละ สนุกเลย สนุก ช่วยช่วยช่วยพี่ช่วย
ต้องหอยทั่วๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พลิกด้านหน่อย พลิกด้าน พลิกด้าน ขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแรปกันค่ะ ด้านซ้ายทำไงคะแรปไปด้านซ้าย ทำไง แรปขวาแรปขวา เอาแล้วเรามาแรปจริงๆกันดีกว่า แล้วจริงๆก็คือนี่แหละแผ่นแรปพลาสติกอาหารเนี่ยค่ะ ดึงออกมาเลย ไปแบบ
ชิ้นของพี่ดวงนะคะ
ชิ้นของพี่ด้วง
ใหญ่ที่สุดนะคะจำได้เลยนะคะ
ใช่ โอเคแล้วค่ะ เย้ ขั้นตอนต่อไปค่ะ หลังจากที่ห่อและพลาสติกเรียบร้อยแล้วค่ะ จะนำเข้าตู้เย็นค่ะ 20 นาทีเพื่อให้เขาเซ็ตตัวค่ะ แล้วค่อยเอากลับมาทอดกันค่ะ น้องเฟย่าค่ะ
ค่ะ
น้องเฟย่ามีผลงานอะไรที่ทำให้มีชื่อเสียงนะคะ
ก็มีรายการ Disney Club Peace ค่ะ มีค่ะ เรื่องมรสุมสวรรค์แล้วที่กำลังจะถ่ายคือดาวหลงฟ้าภูผาสีเงินค่ะ
อุ๊ยหลายเรื่องเลยค่ะ และในกองถ่ายอะค่ะ มีอาหารอะไรที่ชอบทานกันไหมคะ
ข้าวไข่พะโล้ มีข้าวผัด
เมนูโปรดพี่เลยข้าวผัดหลายอย่าง
มีหลายอย่างเลยค่ะ
<laughs> โอ้ยเอาจริงน้องเอาจริง โอเคเก็บ พี่เป็นแมวแล้ว ตอนนี้ก็ครบ 20 นาทีแล้วค่ะ จะเอาตัวขนมที่แช่ตู้เย็นไว้ออกมาค่ะ น้องเฟย่าค่ะ ช่วยพี่จาดีหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ช่วยพี่ค่ะ
นี่ค่ะ
แล้วก็
4 ลูกค่ะ
จะนำขนมเนี่ยค่ะ แกะออกจากแบเลยทีละลูกก่อนนะคะน้องเฟรย่าค่ะช่วยพี่จาดีหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
ได้เลยมา ตอนนี้น้ำมันก็ได้ที่แล้ว
ค่ะ
เอาลงทอดนะคะ อันนี้ค่ะถ้าสมมติว่าน้องๆทำอยู่ที่บ้านนะคะก็ให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองช่วยนิดนึงนะคะเพราะว่าน้ำมันเขาร้อนมากอะค่ะ แป้งนี่ สีทองสวยแล้ว นี
ไก่จ้า
่ <laughs> โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอกินเลยได้ไหมคะ
ยังค่ะ หอมเนาะ
โหน่ากินจังเลยค่ะพี่จาดีกินได้ยังอะคะ
ยังค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องจัดจานให้สวยแล้วก็น่าทานมากกว่านี้อีกค่ะ
ได้ค่ะหน้าเหมือนเฟย่าเลยค่ะ
ฮัลโหล <laughs> เลิกเชฟโกโก้อันนี้เป็นผงโกโก้ค่ะแล้วก็โรยลงไปเลยนะ
โรยยัง ค่ะ พี่ขอโรยด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ ทั่วๆเลยค่ะทั่วๆเลย ปัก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  ปัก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  โอเคพี่ว่าทั่วแล้วล่ะ โอเค เยี่ยมค่ะ
สวยงามมากค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็จะมาจัดจานกันค่ะก็นำขนมใส่ในจานเลย
ค่ะ
อีกลูกหนึ่งด้วยค่ะ นั่นแหละลูกสุดท้ายเดี๋ยวจะหั่นให้ดูค่ะว่าออกมาไส้ข้างในจะน่าทานขนาดไหนค่ะ
ได้
มาแล้ว
โอ้
นี่ น่าทานมากนี
น่ากินมาก
่
แต่ไม่เป็นไรค่ะ เหมือนที่เราวาดเลยค่ะ
ใช่อีกชิ้นหนึ่งด้านบนด้านไหนสวยไหมด้านไหนด้านนี้เนาะ
ค่ะ
นี่ ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวเราจะมีอันนี้เป็นซอสสตรอเบอรี่ค่ะลงตรงนี้กับ
อ๋อซอสสตรอเบอรี่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็โรย
เดี๋ยวเฟย่าโรยเอามาให้พี่แล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวพี่ราดน้ำผึ้งนะคะโอเคเอาแล้วนะจะลงแล้วนะ
น้ำผึ้งค่ะ 3 2 1
3 1 วีเฟย่าลงเลยค่ะโรยได้เลย นิดเดียวนะคะนิดเดียวนะ ว้าว โอเค ว้าวน่าทานมาก
ได้แต่ชิ้นบนค่ะ
น่าทานมาก โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะได้แล้วล่ะ
เย้
เย้ เรียบร้อยแล้วค่ะน้องเฟย่าค่ะ
เดี๋ยวเฟย่าไปเอาแบบมาดูนะคะ
ได้เลยค่ะว่าเหมือนที่เราวาดกันไว้เปล่า
เหมือนกันมากเลยอะค่ะ
ใช่ เหมือนมากเลยเนาะ
เหมือนมากเลยค่ะมีแอลมอนด์อยู่ข้างบนค่ะ
ใช่มีอัลมอนด์ด้วยแล้วยุงนะคะยุง
ค่อยๆรักไปนานๆให้ความหวานหล่อเลี้ยงในใจไปทุกวัน ให้ มันหอมอบอวลเป็นของกันและกันแม้วันหนึ่งต้องไกลกันแต่ฉันก็มั่นใจในรักเรา
น้องเฟรย่าวันนี้เก่งมากเลยค่ะ ช่วยพี่ได้เยอะเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะเฟยก็ขอขอบคุณพี่จาดีเหมือนกันนะคะ ที่ให้เฟรย่ามาช่วยทำขนมในวันนี้ค่ะ
ค่ะพี่จาดีก็ขอบคุณน้องเฟรย่าเหมือนกันที่มาเป็นผู้ช่วยตัวน้อยที่เก่งมากๆวันนี้ช่วยพี่ได้เยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
ขนมวันนี้ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ ถ้าน้องเฟรย่าทำได้เพื่อนๆที่บ้านทุกคนก็ต้องทำได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ วันนี้พี่ต้องขอขอบคุณขนมปังเลอแปง
ที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อยค่ะ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ต้องหนักเกินไป ให้รักมันอุ่นในใจอย่างวันนี้ ค่อยๆรักไปนานๆให้ความหวานหล่อเลี้ยงในใจไปทุกวัน
พัก20 นาทีในตู้เย็นค่ะ
ให้มันหอมอบอวลเป็นของกันและกันแม้วันหนึ่งต้องไกลกันแต่ฉันก็มั่นใจในรักเรา
นี่ค่ะ ขนมปังเลอแปง
<laughs>